ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดเข้ากลุ่มใน Facebook กันนะคะและสําหรับใครนะคะที่กําลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะวันนี้เราก็จะมาแนะนําเป็นเว็บไซต์ KM Social เลยค่ะและขั้นตอนกนารสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะเราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลยและเมื่อเข้ามาแล้วนะคะหน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกแล้วนะคะก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยและเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานไปครั้งแรกนะคะก็ไปที่สมัครใช้งานกันตรงน,นี้ได้เลยค่ะและเมื่อเข้ามาแล้วนะคะเ <c oughs> พื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะและเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยและหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวายก็สามารถล็อกอินใน g o o ก l e กันตรงน,นี้ได้เลยนะคะและเนื่องจากเรานะะคได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรกแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะแล้วเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเติมเงินเข้าระบบกันเลยนะคะขั้นต่ําก็ไม่เยอะนะคะสะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลยเราก็จะไปที่บริการเติมเงินกันเลยนะคะแล้วมาเข้ามาแล้วนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะก็จะไม่ให้เลือกถึง3ช่องทางเลยช่องทางที่1ก็จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะ,ะ,คะช่องทางที่2ก็จะเป็น t r o u g Money Wallet และช่องทางที่3ก็จะเป็นขิโตอกเหรนซีค่ะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคําแนะนำกนารจัดตรงนี้ได้เลยนะคะเส็ดแล้วก็จะจานวนเงินที่เราต้องการแล้วก็ไปที่เติมเงินกันตรงนี้ได้เลยหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอ่อสมาชิกเข้ากลุ่มใน Facebook กันนะคะเราก็จะคลิกที่ Facebook กันเลยเนาะ และที่สําคัญนะคะกลุ่มที่เราจะทํานะคะก็ต้องเป็นกลุ so ่มสาธารณะเท่านั้นนะคะไม่งั้นอดก็จะไม่ขึ้นนะคะต่อมาในส่วนของหมดหมู่นะคะเขาก็จะมีหมดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมดหมู่เลยนะคะหรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะต่อมาจะเป็นในส่วนของบริการนะคะเขาก็จะมีบริการให้เราเลือกกันตามนี้เลยนะคะและในส่วนของลิงก์นะคะเราก็จะขออนุญาตกดดกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากันนะคะแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลย ส่วนจานวนที่เราต้องการนะคะเราก็จะใส่เป็นจานวน100แล้วกันนะคะโดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะก็จะอยู่ที่41นาทีจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่22บาทเสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะแล้วเมื่อเราสั่งซื้อเสร,ร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะมีแถบสีเขียวนะคะขึ้นให้เราแบบนี้เลยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็กกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะและมาเข้ามาแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราและตรงนี้ก็จะเป็นแถบสถานะของเรานะคะระบบก,ก็กําลังรอดําเนินการอยู่นั่นเองนะคะและสิทธิพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้บริการสะสมโคปาลายบัตขึ้นไปคุณก็จะปลดล็อกมินิซีรีส์หนังจีนนะคะดูได้ทุกเรื่องเลยฟรีไม่ต้องเสียงเงินเพิ่มนะคะแค่ใช้บริการตามเงื่อนไขก็รับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลยเอาใจใส่ดูซีรีรส์กันสุดๆไปเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีระบบแนะนําเพื่อนมาให้เราด้วยนะคะเราก็จะไปที่แนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ แล้วมาแล้วาเข้ามาแล้วนะคะ,พะเพื่อนเพื่อคนไหนนะคะที่ต้องการแชร์เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะก็ไปที่ค่าลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนเพื่อได้เลยและหากว่ามีพเพื่อนเพื่อคนไหนนะคะที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะเราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง5%กันเลยแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่1 0 0ราบาทกันอีกด้วยหากพเพื่อนเพื่อคนไหนนะคะที่ต้องการสร้างไรายได้เพิ่มอีกทางช่องทางก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้ในนเว็บไซต์ Web KM Social และทุกออเดอร์ของเพื่อนนะคะคุณก็จะได้ค,คน,นย,ย,คนย,คย,ยนะะว และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาสงสัยหรือต้องการให้ช่วยจัดการก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะมีทีมแอดมินนะคะพร้อมดูแลตลอดเวลาเลยติดต่อได้ง่ายตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะก็จะไปที่ติดต่อแอดมินกันเลยเนาะและเมื่อเรข้ามาแล้วนะคะ,ะเพื่อนๆก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยนะคะและในส่วนของเลขออเดอร์นะคะเราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ,ะเพื่อนๆก็มาคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วก็นาเลขออเดอร์ที่เราคัดลอกไว้นะคะมาใส่ในช่องนี้กันได้เลยะคะ่ะ และในส่วนของข้อความนะคะก็จะเป็นเพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะหรือเพื่อเพื่อคนไหนนะคะจะแทบเป็นไฟล์รูปภาพหรือแทบปัสสลิปนะคะก็ไปที่ t a c k f ฟ l e กันตรงนี้ได้เลยเนาะเสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะแล้วก็ไปที่ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลยและหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการแจ้งปัญหาพันธุ์ทางไลน์ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วเมื่อคี้เข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็สแกนเคอร์โค้ดกันให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากันนะคะตอนนี้นะคะสมาชิกของเราก็มีอยู่แค่9คนเองนะคะเราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่ายอดสมาชิกข,ของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาละค่ะตอนนี้นะคะยอดสมาชิกของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะเราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะเพ,เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ K M Social กันได้เลยและในวันนี้นะคะหากเราเผู้พิพาดประการใดก็ขออภัยเวนาทีนี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ